ชมกันต่อนะครับ จากพระอุโบสถ นะครับ เราก็จะไปต่อกันอีกนะครับยังไม่หมดนะครับ วัดกว้างมากนะครับ มีทุ่งดอกบัวสวรรค์ด้วยนะ ทางเดินร่มเย็นนะฮะ มีต้นไม้คุมสองข้างทาง นี่ชมหลวงปู่ไปนะฮะ สิ่งที่วิเศษที่สุดคือความดี นั่นเองนะครับ นี่ครับถึงนะครับ ครับใหญ่โตนะครับกว้าง พิพิธภัณฑ์หลวงปู่นะฮะ พาไปชมข้างในนะครับใครจะมาก็เชิญนะครับ วัดดอยแม่ปั๋งครับ พิมพ์มาเลยนะครับสะกดมาเลย เดี๋ยวไปชมพิพิธภัณฑ์ข้างในกันนะครับ นี่ครับเป็นหินอ่อนนะฮะ นี่ครับมณฑปนะครับ น่านั่งสมาธินะครับ น่ามานั่งสมาธิเย็น เป็นหินอ่อนนะครับพื้นปูด้วยหินอ่อน พาท่านชมไปรอบๆนะฮะ นี่ครับพิพิธภัณฑ์ของหลวงปู่นะครับ ชมไปเรื่อยๆนะครับ นี่ไม่มีไฟถ้าด้านในตู้ เพื่อของใช้แล้วของหลวงปู่นะครับ ประตูด้านหลังนะครับ ประตูไม้สักนั้นฮะ มีลวดลายสวยงาม รูปท่านเยอะเลยครับตอนป่วยตอน ละสังขารนะครับ อากาศเย็นสบายนะครับ ใครชมคลิปนี้ก็รีบมาเที่ยวกันนะครับ มา เที่ยวเชียงใหม่ มาดู มานมัสการหลวงปู่กันนะครับ นี่ครับรูป นี่ครับ วีลแชร์ของหลวงปู่นะนี่ อุปกรณ์เครื่องใช้นะครับ นี่ครับ บาตรนะครับ สังฆาฏิจีวรนะครับ เก็บไว้อย่างดีนะครับ มีรูป หลายรูปนะต้นเพดานนะ ติดไว้เพียบเลยนะครับนี่ ลายไม้หน้าต่างนะครับนี่ สวยงาม รูปต่างๆนะครับ บริเวณรอบโบสถ์ มณฑปนะครับนี่ครับ อย่าลืมนะครับ มานมัสการกันนะครับ อย่าลืมนะครับแวะมานมัสการกันนะครับ